เสร็จแล้วค่ะ น้ำที่เรานะเคี่ยวค่ะ หลังจากที่เรากรองนะ ที่อุ๋ยให้กรองก่อนเพราะอะไรไหมเพราะหลังจากที่เขาเย็นแล้วก็จะเหนียวแบบนี้เลยค่ะ เหนียวข้นแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ยเช่นเคยค่ะ วันนี้นะ อุ๋ยก็จะพามาดองหัวไชเท้าค่ะ เอาไว้เป็นเครื่องเคียง กินคู่กับไม่ว่าจะเป็นเมนูไก่ทอด หมูทอด แหนมไส้อั่วได้เลยค่ะ ดองยังไงให้หัวไชเท้าของเรามีสีสวยน่ารับประทาน ดองยังไงให้หัวไชเท้าของเรากรอบอร่อยและไม่ขมเฝื่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยค่ะ ว่าส่วนประกอบเรามีอะไรบ้าง วันนี้นะอุ๋ยก็จะใช้น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ เป็นน้ำส้มสายชูธรรมดาอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนที่อุ๋ยจะใช้วันนี้ แล้วก็เม็ดพุดจีนค่ะสำหรับเม็ดพุดจีนนะ ถ้าใครไม่มี ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่หัวไชเท้าของเราก็จะเป็นสีขาวนะ ถ้าเราใส่เม็ดพุดจีนก็จะทำให้หัวไชเท้าของเรานะ มีสีเหลืองสวยค่ะ ก็แล้วแต่เลยนะ ส่วนของเม็ดพุดจีนนี้ค่ะ และหัวไชเท้าค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าหัวไชเท้าของอุ๋ยจะเป็นลูกเล็กนะ เขาเรียกว่าหัวไชเท้าเกาหลีนะ เป็นสายพันธุ์ของเกาหลีค่ะ แต่มีปลูกในไทยนะ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะ เขาจะให้ความกรอบค่ะ แล้วไม่ขมเฝื่อนนะ ลูกเล็กแบบนี้เลยนะ หาซื้อได้ตามออนไลน์ก็มีค่ะ หัวไชเท้านะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ โลนึงไม่เกิน 25 บาทเนาะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นค่ะ เรามาต้มน้ำดองของเรากันก่อนเลยค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเลยค่ะ และเปิดไฟอ่อนๆค่ะ น้ำตาลทราย 400 กรัมค่ะ เกลือ 10 กรัมนะ และเดี๋ยวจะจดสูตรไปให้ข้างล่างด้วยเนาะ แล้วก็เม็ดพุดจีนนะ ส่วนของเม็ดพุดจีนค่ะ ให้นำไปทุบค่ะ ให้แตกแบบนี้นะ ถ้าเราทุบไม่แตก สีของเม็ดพุดจีนจะไม่ออกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราคนเลยค่ะ เพื่อให้น้ำตาลละลาย ส่วนของน้ำส้มสายชูนะ อุ๋ยจะใส่ 125 ml ถ้วยตวงตัวนี้นะ นี่เลยค่ะ 225 ml นะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ สังเกตค่ะว่าสีเขาเริ่มออกแล้วนะ น้ำตาลทรายก็เริ่มละลายหมดแล้วนะ เคี่ยวจนกว่าเขาจะเหนียวค่ะ นี่นะ เราจะเคี่ยวให้เขาเหนียวข้น เวลาเพื่อนสังเกตค่ะ ไม่ยากเลย เวลาเราตักขึ้นมานะ สังเกตดูนะ ถ้าเกิดน้ำเชื่อมที่เราจะใช้ดองยังเกาะติดอยู่ที่ช้อนนะ แสดงว่าใช้ได้แล้วนะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราเทลงไปแล้วเขายังไม่ติดที่ช้อนนะ แสดงว่าใช้ไม่ได้นะคะ อุ๋ยจะใช้เวลาในการเคี่ยวนะคะ โดยประมาณแล้ว 5 นาทีเองนะ ไม่ได้นานมากค่ะ นี่เลย หลังจากได้แล้วนะ ความเหนียวเราได้แล้วค่ะ ต้องให้เหนียวเล็กน้อยนะ เพราะว่าอะไร เพราะหลังจากที่เราดองหัวไชเท้าลงไปแล้วอะน้ำของหัวไชเท้าเขาก็จะคายออกมาอีกนะ จะทำให้น้ำที่เราเชื่อมใสค่ะ นี่นะ สังเกตดูเอา ถ้าเกิดเขาเหนียวจนเกาะติดนะ ช้อนนะคะ แสดงว่าใช้ได้นะ นี่เลย นี่ค่ะ หลังจากเราได้เสร็จแล้วนะ ให้เรานำมากรองเลยค่ะ แล้วเราจะรอพักเขาให้เย็นนะ ช่วงที่เรารอนะ เราก็มาทำหัวไชเท้าค่ะ ปอกเปลือกเลยค่ะ ก่อนที่อุ๋ยจะปอกนะ อุ๋ยจะล้างน้ำสักรอบนึงค่ะ เพราะว่าดินเขาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปอกเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเราปอกเสร็จแล้วนะ อุ๋ยก็จะล้างน้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำมาหั่นค่ะ ใครจะหั่นแบบลูกเต๋าก็ได้ ใครจะหั่นแบบเป็นแว่นๆแบบอุ๋ยก็ได้นะ แต่ในความรู้สึกของอุ๋ยค่ะ ถ้าเราหั่นเป็นแว่นๆนะ น้ำที่เราใช้ดองค่ะ จะซึมเข้าสู่หัวไชเท้าได้เร็วกว่าค่ะ อุ๋ยเลยจะใช้วิธีการหั่นเป็นแว่นๆนะคะ ให้ความหนาค่ะ เสมอกันค่ะ ต้องให้มีความหนาหน่อยนะ อย่าให้บางเกินไปค่ะ หลายๆคนก็ถามว่าสามารถใช้แบบของไทยได้ไหม ได้เหมือนกันเลยนะ แต่ของไทยน่ะ เวลาอุ๋ยทำแล้วอ่ะ อุ๋ยมีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยกรอบค่ะ เขาจะเหี่ยวนะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ของ พันธุ์เกาหลีนะ เขาก็จะกรอบกว่าค่ะ แต่สามารถใช้ได้นะคะ ความหนานะ อุ๋ยประมาณสักครึ่งเซนเนาะ อุ๋ยกะประมาณค่ะ หลังจากที่เราหั่นนะ จะได้ประมาณ 400 กรัมค่ะ ให้เพื่อใส่กระมังเลยค่ะ และใส่เกลือลงไปเลยค่ะ อุ๋ยจะใส่เกลือนะ 1 ช้อนค่ะ แล้วเราก็เคล้าเลยนะ แล้วเราจะแช่ไว้แบบนี้ค่ะ 1 ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบ 1 ชั่วโมงค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูนะ ว่าน้ำของหัวไชเท้าเขาจะออกแบบนี้เลยละค่ะ ที่บอกว่าจะทำให้หัวไชเท้าของเรานะ ขมเฝื่อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็นำมากรองพักให้สะเด็ดน้ำเลยค่ะ ไม่ต้องล้างนะ นี่ค่ะ แล้วเราก็พักค่ะ ผึ่งเขาให้สะเด็ดน้ำก่อนนะ ให้แน่ใจว่าเขาสะเด็ดน้ำค่ะ หลายๆคนบอกว่าเวลาดองแล้วบางครั้ง แต่ทำไมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นเหมือนกลิ่นบูดๆเน่าๆเนาะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีค่ะ และเคล็ดลับนะ ให้เพื่อนค่ะ หาขวดโหล อุ๋ยแนะนำให้เป็นขวดโหล หรือจะเป็นภาชนะอะไรก็ได้ค่ะ ที่ทนความร้อนนะ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งน้ำค่ะ ให้เดือดเลยนะ เดือดจัดแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็นำมาลวกภาชนะเลยค่ะ ที่เราจะใช้ ดองนะ ใครจะต้มก็ได้เลยนะ ใช้น้ำร้อนลวกแบบนี้ก็ได้เลยค่ะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อค่ะ ให้เราค่ะ แช่ทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ จนกว่าน้ำของเราจะอุ่น แล้วเราสามารถจับได้นะ นี่ค่ะ เขาอุ่นเราเริ่มจับได้แล้ว เราก็นำขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราพักเนาะจนเขา แห้งแล้วค่ะ แบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วนะ เราก็นำมาใส่ขวดโหลเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำที่เรานะเคี่ยวค่ะ หลังจากที่เรากรองนะ ที่อยู่ให้กรองก่อนเพราะอะไรไหมเพราะหลังจากที่เขาเย็นแล้วก็จะเหนียวแบบนี้เลยค่ะ เหนียวข้นแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าเกิดใครมีแบบโหลใหญ่เนาะที่สามารถใส่ไปครั้งเดียวเลยก็เทไปหมดเลยนะ อันนี้อยู่ก็จะแบ่งค่ะ ให้ดองใส่ตู้เย็นไว้ 3-5 วันค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่ผ่านมาเนาะเนี่ยวันที่ 4 ค่ะ นี่ก็จะเป็นวันที่ 5 แล้วนะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ อยากจะทานแก้มกับอะไรก็สามารถนำออกมาใช้ได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ